ก็กราบสวัสดีครับผมอาริฟินเองนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาทำการแจกเซตอะไรวะแจกการตั้งค่าแบบไม่ต้องปรับ DPI ก็ยิงหัวได้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นนี่นะครับผมวันนี้เรามีอยู่สามตั้งค่าด้วยกันมีของ Oppo สอง iPhone อีกหนึ่งนะครับผม iPhone หก เอส นะครับผม <coughs> สามารถยิงได้ระยะจูบได้หมดนะครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับตั้งค่านี้ ตั้งค่าแรกเป็นของ Oppo นะครับผม อันแรกมุมมองรอบๆปรับร้อยอันที่สองปรับแปดสิบแปด สามปรับสี่สิบ เจ็ดสิบสี่ สโคปสี่ปรับแปดสิบสี่ กล้อง sniper ปรับเป็นเจ็ดสิบสองนะครับผม <coughs> ไม่ต้องปรับ DPI นะครับผม DPI ตอนนี้ผมใช้ สี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับผม ไม่ได้ปรับเลย DPI ของตัวเครื่องนะครับผม นี่ ไปแล้วก็ระหว่างดูผมเล่นก็ไปดูตั้งค่าอันที่สองเลยเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ไปไกลส่วน DPI อันนี้ ไม่ต้องปรับเหมือนกันถึงจะหรือว่าจะปรับก็ได้นะครับผมไม่ปรับหรือปรับก็ได้หมด ตั้งค่าสองของ Oppo สองอันนี้ผมได้ทำการ ดูไปหมดแล้วนะครับผมได้ลองเล่นลองใช้แล้วนะครับ ว่าดีไหมดีนะครับผมเหมือนดูดหัวเลยเหมือนใช้แบบ โปรล็อกหัวอะไรอย่างนี้นะครับผม ระหว่างรอดูเล่นไปดูอันของ iPhone เลยแล้วกันนะครับผม <coughs> อ่านี่นะครับผมส่วน DPI ที่ต้องปรับ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมแบบคงที่นะครับผมไม่เร็วมาก นะครับผมคือพอตัวนะครับผมหรือว่าไม่ต้องปรับก็ได้เพราะว่าของ iOS นี่ไม่ต้องปรับ นะครับผม อ่าไม่ได้ ยิงไม่ได้ละ อ่ะโอเค มาดูอันแรกนะครับผม อันนี้เป็นของตั้งค่าที่ผม ได้คิดมาใหม่แล้วจะมาแจกน้องๆสำหรับวันนี้นะครับผม คือมันดีตรงไหน ดีตรงว่าเราสามารถยิงไกลได้แบบ ไม่ต้องคิดมากนะครับผม คือเวลายิงก็คือกระตุกเบาๆนะครับผม ไม่ต้องกระตุกแรงมากนะครับ ถ้าระยะจูบต้องใช้แรงหน่อยนะครับผมแบบ ใช้แรงกระตุกหน่อย เพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะมากนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ ถ้าระยะไกลนะ นี่ ถ้าระยะกลางก็ประมาณนี้นะครับผม กระตุกอย่างนี้ และถ้าระยะประชิดต้องรอจังหวะนะครับแล้วก็ดึง ปึ๊บ อย่างนี้นะครับผม แต่เขาต้องอยู่ตรงหน้าเราเท่านั้น ถ้าไปซ้ายอ้อยขวานี่ก็ ประมาณนี้นะครับผมสะบัดสะบัดปืนนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกตั้งค่านี้ถ้าจะใช้ต้องอยู่ใน ตรงๆนะครับผมอยู่ในคงที่นะครับ <coughs> ส่วนอันที่สองนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผมแต่ระยะจูบไม่ได้นะครับผมจะได้พวกไฮไลท์ ระยะไกลกับกลางนะครับผมจูบจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ติดไว้ติดนะครับผม แต่ใช้แรงดึงเยอะกว่านะครับผม ส่วน ไอโฟน หก เอส หรือว่า iPhone ทั้งหลายนะครับผมที่กำลังหาตั้งค่าอะไรอยู่ใช้ตั้งค่านี้ได้นะครับผม ตั้งค่านี้เป็นของเพื่อนผมได้ทำการขอมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตั้งค่าพวกนี้รับประกันได้แล้วครับผม ติดมั่งไม่ติดมั่งผมให้ไปเลยแปดเออประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมให้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตั้งค่าพวกนี้รับประกันจากผมได้นะครับผม ถ้าผมผิดพลาดตรงไหน น้องๆสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าจะให้แบบ เออ พี่ช่วยตั้งค่ารุ่นนี้หน่อยอะไรรุ่นนี้เดี๋ยวผมหาให้นะครับผม
First blood.
ผมหาได้ครับ แล้วผมจะเป็นคนตั้งให้ด้วยนะครับผม รับประกันจากตัวผมได้เลยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ได้ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีคลิปลงก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเรียนติดเรียนนะครับผม เลยไม่ค่อยว่างทำคลิปหรือว่าอะไรนะครับ ส่วนมากจะจะสตรีมหน่อยนะครับผม นะครับ สตรีมเกมในคอมนะครับผม น้องๆอ่ะมาพูดคุยอะไรกับพี่ได้นะครับผม <coughs>
First blood.
โอเค ส่วนถ้าเป็นรุ่นที่คอมเมนต์มาก่อนหน้านี้หรือว่า สี่ห้า ประมาณ สองสาม เดือนได้แล้ว ที่ผมไม่ได้ทำตัวตั้งค่านั้นให้ผมหาอยู่นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ตั้งค่าไฮไลท์มันหายากมากนะครับผม แล้วเวลาปรับมันปรับยากมาก ตัวผมเป็นคนที่ลองนะครับผม ไม่ลองก็ถามเพื่อนดูว่า เออ ตั้งค่านี้ใช้ได้ไหมอะไรไหมนะครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้ก็สามตัวตั้งค่านี้ที่ผมเอามาเอามาจากเพื่อนนะครับผม ส่วนมากผมจะมา แต่อันนี้ อันนี้ผมปรับ อันนี้ปรับเองนะครับผม <coughs> ใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับผม วันนี้เรามาแจกน้องๆกันครับ
First blood.
คลิปนี้อาจจะเงียบๆหน่อย เพราะว่า <laughs> เช้าตื่น เพิ่งตื่นนะครับผม ตื่นมาตอนบ่ายนะครับผม แล้วก็ลุกมาทำคลิปเลย เพราะว่าลืมไปว่าเออวันนี้มีทำคลิปนะครับผม อาจจะลงตัดช้าหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเค <coughs> ส่วน Oppo ทั้งหลายที่มาคนที่ใช้รุ่น Oppo ก็สามารถใช้สองตั้งค่าอันนี้ได้นะครับผม อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับผม อ่า ส่วนรายละเอียดของพวก DPI นี้ก็เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะครับผม ตอนท้ายคลิป อะไรอย่างงี้นะครับผม สำหรับคนที่จะปรับนะครับผม หรือไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ
First blood.
อ่าโดนตัว นะครับผม ก็อย่างที่ผมพูดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมหัว วันนี้อาจจะทำคลิปไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะครับผม อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาด้วยก็ขอโทษด้วยนะครับผมว่า เพราะว่าหน้าบ้านผมกำลังรื้อถนนนะครับผม กำลังทำถนนใหม่นะครับผม ขอโทษในเรื่องเสียงด้วยครับผม ตายจะตาย
First blood.
ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากให้ผมตั้งค่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม อ่า ช่วยตั้งค่ารุ่นนี้อะไรให้หน่อยนะครับผม <coughs> คลิปพวกตั้งค่าอะไรพวกนี้อาจจะมาช้าหน่อยก็เพราะ นะครับผม
First blood.
โอเค เดี๋ยวมาดูสรุปท้ายคลิปกันเลยครับผมว่าตั้งค่าไหนควรใช้ DPI แบบไหนหรือว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผมก็ไปดูกันเลยครับผม ไป